โอเคสวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ห้าเก้า นะครับ ก็วันนี้มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ น่าสนใจ ผมกำลังร่อนมูลไส้เดือนอยู่ฮะ แล้วทีนี้ ผมก็ไปเก็บไส้เดือน เอ้ย ตัวมูลไส้เดือนปาดมาจาก กองที่มันอยู่ใต้ต้นไม้ โซนนู้น จริงๆผมผมผมเห็นไอ้พวกนี้มานานแล้วแหละ แต่ทีนี้ก็เลยถ่ายให้ดูสักหน่อยเพราะพอดีมันเยอะ อ่ะ เรามาดูใกล้ๆนะ ในในระบบการเลี้ยงกับพื้นของผมเนี่ยมันก็จะมีตัวพวกตัวเนี้ยฮะ ซึ่งมันชื่ออะไรผมก็ยังไม่ได้ไปค้นคว้าอะไรมากมาย แต่หมายถึงว่า ไอ้มูลไส้เดือนที่ที่ผมได้มาเนี่ยมันจะมีมูลพวกตัวนี้ด้วย ผมเรียกมันว่าตัวมินเนี่ยน <laughs> มันจะเหมือนว่าเป็นคนงานที่คอยปั้นปุ๋ย ผมเคยเห็น ตั้งแต่ตัวเล็กๆเนี่ยมีตัวเล็กๆยันตัวตัวใหญ่ ตัวใหญ่สุดก็น่าประมาณนี้ อยู่ในระบบ ซึ่ง การเลี้ยงด้วย การคือวิธีเลี้ยงของผมเนี่ยมันจะมีอินทรีย์วัตถุเยอะ ก็คือมีใบไม้ มีใบไผ่ มี ใบไม้อื่นๆ มีมูลแพะ มูลวัว ค่อนข้างหลากหลายมาก แล้วพอมาอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย เหมือนว่าตัวเนี้ย สัตว์เหล่านี้ฮะที่เขาอยู่ในระบบเนี่ยเขาก็จะ ออกมาย่อย มาย่อย และอินทรีย์วัตถุกินเป็นอาหารนะฮะ ให้ ให้ต้นไม้ ดินร่วนเลยทำนองเนี้ย ซึ่งผมก็ไปเช็คเปิดดูตามต้นไม้ที่ผมห่มดินไว้ แล้วเปิดมาก็จะเจอพวกนี้มันเดินอยู่ ลองมาดูนี้ได้ฮะ นี่มูลไส้เดือนที่ผมร่อนแล้วเขาก็มาเดิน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  มีหลายไซส์มาก เนี่ยนอนขดอยู่ ก็ไม่รู้ว่าชื่อตัวอะไรนะ เดี๋ยวถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกที เดี๋ยวผมคงไปค้นคว้าต่อเรื่อยๆ ดีฮะ ก็คือ ถ้ามีตัวนี้ในเยอะๆในระบบผมคิดว่า มันจะช่วย คือเขาอาจจะช่วย ย่อยอินทรีย์วัตถุให้เราเหมือนเป็นคนงานอีก อีกหน่วยงานหนึ่งฮะ นอกจากไส้เดือนที่ผมใช้ เป็นอะไรที่ดีมากครับ แล้วก็ ยังไงเดี๋ยวมีอะไรถ่ายเพิ่มเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ไงก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมยังไง เดี๋ยวมีอะไรจะถ่ายให้ชมครับ ขอบคุณมากครับ